ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย มื้อนี้เสน่ห์มาแล้ว สิมาเล่าเรื่องประสบการณ์สู่พี่สู่น้องฟัง ประสบการณ์หยัง ประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับได้เมียผีพี่น้อง ตอนนั้นผมเคยฝันเคยได้เมียผี ได้อยู่ประมาณจักเดือน ประมาณ3เดือนหรือ4เดือนแหละพี่น้อง เริ่มต้นประมาณปี 32หรือ33นี่แหละพี่น้องเลย ประมาณปี32 33ผม ตอนนั้นผมไปเฮ็ดงานอยู่แถวราชบูรณะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานอยู่แถวราชบูรณะเฮ็ดเกี่ยวกับ มูลนิธินี่แหละ ก็เลยไปอยู่ เช่าห้องเช่าอยู่ เช่าห้องเช่าอยู่เช่าตึกสองชั้นอยู่ มันติดกับโรงแรมติดกับม่านรูดเก่า แต่มันก็ฮ้างนั่นแหละม่านรูดเก่านะเขาก็จะทุบหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็บ่รู้ดอกว่ามันเป็นม่านรูด ไปอยู่ ตอนนั้นผมก็ได้ลูกคนแรกอยู่ยังอยู่คาท้องตอนนั้น ลูกคนแรกคาท้อง ลูกคนแรกคาท้องอยู่ประมาณจัก 3-4 เดือนหรือ5เดือนนี่แหละ ผมเลยไปเช่าห้องอยู่พี่น้องเอ๋ย เช่าห้องอยู่ สาเหตุเด็กปัญญาจังได้เมียผี ตอนแรกมายามมาแรงมาผมก็ไปเฮ็ดงานตามปกติเนาะพี่น้องเนาะนอนก็นอนตามปกตินั่นแหละมีอยู่คืนนึงพี่น้อง มีผู้หญิงคนคนหนึ่งพี่น้องมาเข้าฝันผม มาเข้าฝันผมคืนแรกนะ กา เข้าฝัน กาอยู่นำกันคุยกันแบบ สาวผู้บ่าวผู้สาวนี่แหละพี่น้อง แล้วก็เริ่มมีหยังกันพี่น้องเอ้ยในความฝันนะเริ่มมีหยังกันแบบคนเฮาตามปกตินั่นแหละพี่น้อง ที่คนเฮา สามีภรรยา ควรปฏิบัติกันควรเฮ็ดหยังกัน แบบคนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในความฝันนะ ก็ พอแจ้งมาก็ตามปกติ ก็ไปเฮ็ดงาน ก็ยามมาแลงมาก็ นอน ก็เข้าฝันอีกผู้หญิงคนนะก็นอนก็คือ อยู่นำกันนำผัวนำเมียนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตแบบผัวแบบเมียไปว่าง่ายๆ ก็นอนตื่นมาก็ไปเฮ็ดงาน ลูกผมก็สิอยู่คาท้อง ลูกผมอยู่คาท้อง อยู่นำเมียหั่นล่ะ ผมก็เลยบ่ได้ยุ่งนำลูกนำเมีย บ่ได้นอนนำเมีย ว่าง่ายๆไป บ่ได้นอนนำเมีย บ่ได้ยุ่งกับเมีย ตกยามมื้อแลงมาก็เข้าฝันอีกผู้สาวคนนะ ผู้สาวคนนั้นก็อยู่แล้วผิวของเพิ่นก็สิอยู่ดำๆคล้ำๆจักหน่อย ผมยาวงาม อายุราวๆ 15 ปี ในความฝันคนน่ะ ก็เลยเข้าฝันคู่คืน คู่คืน ทุกคืน เพิ่นมาเข้าฝันทุกคืนยามมื้อแลงตอนผมสินอน ก็สิเริ่มประมาณดึกๆ พี่น้องเอ๋ย สิมีอาการดึกๆ ประมาณตี 1 ตี 2 พอผมนอนนำผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ผมสิตื่นทุกคืนทุกครั้ง พอเฮ็ดภารกิจสำเร็จแล้วเรียบร้อยกับผู้หญิงคนนั้น นอนนำผู้หญิงคนนั้น ว่าซั่น ว่าง่ายๆ ว่าเมียผีไป ว่าง่ายๆ ผมจะตื่นทุกครั้ง ตื่นนอนมาก็ โอ้ ฝัน คือฝัน แต่คือบ่แม่นฝัน ก็เลยนอนมาอยู่มาได้ 2 เดือน 3 เดือน อยู่นำกันประมาณ 3 เดือน มาเข้าเดือนที่ 4 ย่างเข้าเดือนที่ 4 การย่างเข้าคือเก่า มาฝันคือเก่า ฝันแบบปกติ คือเคยฝันแหละ ก็อยู่แบบสันผัวเมีย แบบอยู่นำกันแบบผัวแบบเมียไป ว่าง่ายๆ เมียน่ะสงสัยบาดนี้ อยู่นำกันเฮิงเติบเนาะ อยู่นำกันเฮิงเติบ แบบเมียน่ะสงสัย เมียก็ถามว่า เจ้าเป็นหยัง เจ้าคือบ่นอนนำข้อย เจ้าซังข้อยบ่ ซั่น เมียถาม ก็เลยบ่บอกเมียว่าบ่ได้ซัง แต่ว่าอันอยู่ในความฝันผู้หญิงมา นอนนำข้อย บอกเมียฮะ ผู้หญิงเข้าฝันมานอนนำข้อยแบบผัวแบบเมีย แบบฝันแบบว่านอนฝันเปียกทุกคืนไป ว่าง่ายๆ ว่าแบบบ่อายเนาะ นอนฝันเปียกทุกคืน เมียสงสัย เมียล่ะไปคลำเบิ่ง ก็เปียกอีหลีทุกคืน พี่น้อง ว่าแบบบ่อายเนาะ กันมาเลยเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าได้เมียผีแบบใด ก็เลยมาเว้าปันเมียฟังว่าข้อยนี่นอนกับผู้หญิงกับผู้สาวนอนทุกคืนทุกคืน มานอนเพิ่นหันแบบผัวแบบเมียนี่แหละว่าซั่น ตั้งแต่เว้าปันเมียฟัง ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบ่เข้าฝันอีกจักเทื่อ พอจากเว้าปันเมียฟังแล้ว ผู้หญิงคนนั้นบ่เข้าฝัน ก็เลยไปถามตาคนที่เคยอยู่ในหั้นแหละ ผู้คนแก่คนเฒ่าที่อยู่ในใกล้ๆ กัน ใกล้ๆ ม่านรูดหลังนั้นแหละ แต่คนประจำท้องถิ่นเพิ่นอยู่ในหั้น ก็เลยไปถามเพิ่นว่า ตา อยู่ในนี้มันแม่นหยังนี่ตา ก็ถามเป็นภาษาไทยเนาะ ตา อยู่ข้างๆ มันเป็นอะไรตา ทำไมมันพังไปหมด ตาเลยบอกว่า มันเป็นม่านรูดเก่า ตาบอก เป็นม่านรูดเก่า ตาเลยบอกว่า มันมีผู้หญิงอายุประมาณ 15 เคยถูกหลอกเอามาฆ่าอยู่แถวม่านรูดเก่า แต่ผมก็บ่ทันได้ถามตาว่า มันเป็นหยังจะมีผู้หญิงคือเข้าคำฝันตาบอกก่อนว่ามีผู้หญิง ที่ถูกหลอกเอามาฆ่าอายุประมาณ15 ปี คนผิวดำตาบอก กันหลังจากนั้นกับผมก็เลยถามแม่นตาผมเคยฝัน บอกตาว่าตาผมเคยฝันผู้หญิงผิวดำที่เคยตาเว้านี่แหละ ว่าผู้หญิงผิวดำ มาเข้าฝันผม ผมยาว แล้วก็มานอนกับผมมานอนกับผม ทุกคืนทุกคืนตายประมาณ3 เดือน4 เดือนแล้วตานั่นละเพิ่นว่าผู้หญิงที่คนที่เขาเอาลวงเอามาฆ่าอยู่แถวม่านรูดนี่แหละว่าซั่น ก็เลยบ่ได้เคยฝันอีกจักเทื่อ ทั้งที่ผมกับบ่ได้ถามตาว่าผู้หญิงคนนั้นสี ผิวสีหยังผมยาวหรือผมสั้นผมก็บ่ได้บอกตาก็เลยเป็นคนบอกก่อนว่าผู้หญิงคนนั้นผมยาว เขาลวงเอามาฆ่าอยู่ในม่านรูดนี้ ก็เลยมันตรงกันกับที่ผู้หญิงที่มาเข้าในความฝันผมนะ ผมก็เลยเล่าปันตาฟังต่อผู้หญิงตามาเข้าฝันผมผมนอนกับผู้หญิงนี่ทุกคืนทุกคืนตาเอว ตานั่นแหละผีตาบอกว่าผีมาอยู่ด้วยตาบอกว่าตั้งแต่ผมเว้าปันตาฟัง แล้วก็เว้าปันเมียผมฟัง ก็เลยบอกเข้ามา ในความฝันผมอีกจักเทื่อพี่น้องผู้หญิงคนนะแล้วก็เท่าคู่มือนี้ ผมก็คิดพ้อผมก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังว่าผมเคยได้เมียผีอยู่ประมาณ3 เดือนหรือ4 เดือนพี่น้องไงแต่ผู้หญิงก็งาม ได้เมียผีคักบ่ตาสนีมันก็คักคือกันกับอันผู้หญิงคนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยแบบเดียวกัน ใช้ชีวิตแบบ คนปกตินี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในคำฝันนะ มีอารมณ์ทางเพศมีหยัง เพศสัมพันธ์กันกับผู้หญิงคนนั้นแบบคนเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ในคำฝันทุกคืนทุกคืนพี่น้องเอ้ย จนเมียเอะใจเมียไปค้ำเบื้องตรงนั้นมันเป็นอย่างตานี่บอกนี่เจ้าคือเปียกทุกคืนแท้เมียถามก็เลยบอกปันเมียฟังคือจังผมเล่าให้ฟังนั่นแหละ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็บ่เคยเข้าความฝันผมอีกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เอา แม่นไผมีประสบการณ์จังใดก็มาเล่ามาหยังสู่กันฟังนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็น อันความรู้แบ่งปันกันพี่น้องเอ้ยว่า สาเหตุหยังจะได้เมียผีหรือหน้าตามันหล่อหรือหน้าตามันขี้ร้ายมันก็เลยได้เมียผีหรือแนวใด <laughs> เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อขอขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบาย